ตอนที่398ตัวล้างผลาญครอบครัว พี่หลี่ขมวดคิ้วชาวตงหูหลังจากต้องต่อสู้กับชาวตงหูบ่อยครั้งและมองเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับที่ทั้งสองคนสวมใส่พี่หลี่ก็มองออกว่าเป็นคนของอีกฟากฝั่งจึงรู้สึกหวาดระแวงขึ้นมาทันที ขณะจ้องมองแกอย่างรู้เออฉาก็สูดหายใจเข้าลึกแล้วหยิบไข่มุกน้ำจืดเม็ดเท่านิ้วหัวแม่มือออกมาพลางถามด้วยภาษาต้าเซียสำเนียงแปร่งๆนี่แลกเนื้ออย่างของพวกเจ้าได้สักซองสามช่างไหม ไข่มุกธรรมชาติเม็ดอ้วนกลมขนาดไม่เล็กสามารถแลกกับเนื้ออย่าง2-3ชั่งถือว่าได้กำไรมากโคหลินเว่ยเว่ยรับไข่มุกไว้แล้วแล่เนื้อประมาณ2-3ชั่งก่อนจะยื่นให้เจ้าโง่ทั้งสองคน อืออร่อยเครื่องปรุงของพวกเจ้าแลกหรือไม่รู้เออฉามองไปยังซอสเนื้ออย่างที่หลินเว่ยเว่ยใส่ไว้ในหม้อใบเล็กเนื้ออย่างนี้ลำบากต่อการขนไปให้พวกพี่น้องชิมแต่หากเอาซอสเนื้ออย่างกลับไปได้ก็ถือว่าไม่เลว ต้าเซียมีของดีทุกอย่างจริงๆแต่กลับส่งเจ้าพวกเทพสังหารเหล่านี้มาเฝ้าไว้จะปล้นก็ปล้นไม่ได้จึงได้แต่ใช้ของพิเศษในชนเผ่ามาแลกกับของที่ต้องการ ไม่แลกเดิมทีหลินเว่ยเว่ยก็เอาซอสสูตรลับมาด้วยไม่มากอยู่แล้วเมื่อครู่ยังรับปากจะแบ่งให้พวกพี่หลี่แล้วด้วยในมือนางจึงเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ รู้เออฉาหยิบสร้อยข้อมไข่ไหมขุบออกมาหนึ่งเส้นใช้เจ้านี้แลกเครื่องปรุงขวดเล็กของพวกเจ้า ตกลงหลินเว่ยเว่ยคว้าสร้อยข้อมือมาส่องมองกับแสงแดดอย่างระมัดระวังในสมัยนี้คงยังไม่มีการสร้างไข่มุกปลอมใช่หรือไม่สร้อยข้อมือไข่มุกนี้อย่างไรก็มีมูลค่า100ตำลึงขึ้นไปฮือๆตัวล้างผลาญครอบครัวชัดๆรู้เออชาและลูกน้องกินเนื้ออย่าง2-3ชั่งจนหมดแล้วจึงลูบปากที่มันเยิ้มของพวกตน จากนั้นก็เดินออกไปพร้อมขวดซอสเนื้ออย่างด้วยความพึงพอใจ พวกพี่หลี่ก็กินจนพุงกางแกะอ้วนครึ่งตัวเข้าไปอยู่ในกระเพาะพวกเขาแล้วพี่หลี่จึงหยิบพวงเงินออกมาหนึ่งพวงแต่ถูกหลินเว่ยเว่ยดันกลับไป นางชี้ไปที่ไข่มุกในมือแล้วฉีกยิ้มยิงฟันพี่หลี่แกะย่างตัวนี้มีคนจ่ายแล้วพวกเราไม่เพียงไม่ขาดทุนแต่ยังได้กำไรอย่างงามแล้วข้าจะกล้ารับเงินจากพี่หลี่อีกได้อย่างไร พี่หลี่เก็บพวงเงินกลับพร้อมรอยยิ้มถ้าเช่นนั้นพี่หลี่ต้องขอบใจเจ้าแล้วพรุ่งนี้ตลาดเปิดวันแรกและเป็นวันที่คึกคักที่สุดพวกเจ้าเดินเล่นเสร็จก็รีบกลับไม่อย่างนั้นได้ติดอยู่ในความโกลาหลแน่ ได้ขอบคุณที่พี่หลี่ตักเตือนหลินเว่ยเว่ยโบกมือให้กองทหารลาดตระเวน หลินจือเหยียนพูดด้วยน้ำเสียงกังวลที่นี่ไม่ได้มีปราสาทราชวังอะไรหากมีชาวตงหูมาปล้นสะดมจริงๆก็ไม่เท่ากับเข้ามาในแดนไร้มนุษย์และกลับไปมือเปล่าหรอกหรือเราจะได้รับอันตรายหรือเปล่า กลัวอะไรเล่าพรุ่งนี้ต้องมีทหารลาดตระเวนมากกว่าเดิมแน่แม้จะมีชาวตงหูมาปล้นก็ไม่ได้อะไรกลับไปหรอก ถ้าความปลอดภัยขั้นพื้นฐานยังรักษาไม่ได้ตลาดการค้าข้ามเขตแดนก็คงจบเหตุหลินเว่ยเว่ยคิดว่าน้องชายกังวลมากเกินไป ทว่าพอวันรุ่งขึ้นมาเยือน นางก็โดนตบหน้าเฮทหารมาตงหูมารวมตัวกันร่วมหลายร้อยนายแม้จะแต่งกายเป็นชาวตงหูธรรมดาแต่ลักษณะมือถือดาบสันโค้งใต้หว่างขามีอาชาเช่นนี้ก็ชัดเจนมากยังมีชาวชนเผ่าธรรมดากลุ่มใดก็ลาควบม้าหลายร้อยตัวมาปล้นสะดมที่ชายแดน แค่มองก็รู้ว่าเป็นทหารแต่ไม่รู้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวของทหารตงหูโดยพลการหรือเป็นบัญชาจากเชื้อพระวงศ์ตงหูกันแน่ นายทหารตำแหน่งเล็กๆอย่างพี่หลี่วันนี้มีอย่างน้อย10 กว่ากองในเขตอวีอันพวกเขาเดินไปมาในตัวเมืองทำให้พวกพ่อค้าที่มาร่วมค้าขายในตลาดการค้าข้ามเขตแดนรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ทว่าเมื่อเผชิญกับทหารมาตงหูที่มีจำนวนมากกว่าในเมืองจึงเกิดความโกลาหลขึ้นมา พี่หลี่พาพวกพี่น้องไปหยุดทหารมาตงหูที่ปล้นสะดมและเข่นฆ่าผู้คนราวกับหมาป่าหิวโหยในขณะเดียวกันก็ตะโกนเสียงดังลั่นจุดพลุสัญญาณเรียกกำลังสนับสนุน พลุสัญญาณพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ฟ้าขณะเดียวกันเสียงกรีดร้องเสียงร้องให้เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและเสียงปะทะกันของอาวุธภายในตัวเมืองก็ผสานจนกลายเป็นเสียงเดียวกัน ข้างแผงขายหนังสัตว์หลินเว่ยเว่ยที่กำลังจะเลือกเตียวผีขณะมิงชั้นดีให้มารดาและนางเฝิงก็รีบวางขนสัตว์ในมือลงจากนั้นหยิบท่อนไม้ขนาดเท่ามือขึ้นมาแล้วรีบพาบัณฑิตน้อยกับน้องชายไปยังบ้านหินที่ตั้งอยู่ห่างออกไปไม่ไกล